ถึงก็เบ็ดสั่นนะ
เบ็ดสั่นเลยอ่ะ คิดว่าน่าจะไม่พอกินนะ
นี่ลูกดี
มีนะ เฮ้ย
แต่นี้
ว่ายมาเป๋เว้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไม่มีวัน
เฮ้ย
ให้ดี
ขยงน้อย
ขยงน้อย
โอ้โห มาแล้วหนึ่งแต
มาแล้วค้รับผม
ม นี่
ขยงน้อยครับขยงน้อยเต็มคำครับผม
นี่ โอ้โห เปิดเปิดอยู่ เปิดอยู่
ครับผม
โอ้ย ตัวดี ตัวดี เอาวะกำลัง โอ้ยสวย
โอ้
โอ
ยมาแล้วคร้ับกำลังตัวสวยครับ
ย นี่ใช้แบบนี้ด้วย นี่แบบนี้ไม่ต้องนี่โอ้ยไงครับผม
ในคลองมีปลาครับที่ไหนมีน้ำที่นั่นมีปลาครับผม
โอ้ย มาแล้วแก้วตา กระแหใหญ่ครับ นี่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 ไม่เห็นช็อตวัดนะฮะ เมื่อกี้ผมปิดกล้องไว้ฮะ เมมน้อย เมมน้อย ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับ
พบกันอีกแล้วกับ
ยังไง
GT Fishing Thailand
สายตกแบบ โง่โง่
อ้ายวันนี้อ้ายวันนี้มึงพากูมาไหนเนี่ย
<laughs>
เฮ้ยแต่มันแปลกตานะ
อ้าว แน่นอนผมนี่ปักหมุดมาเลยนะ ผมว่าหมายนี้น่าจะยังไม่มีใครมา
หมายใหม่ใช่ไหมเนี่ย
โอ้หมายคลิปคลิปเลยครับหมายคลิปคลิปเลยฮะ
โอ
เพราะว่า
้
จุดลงน่าจะไม่ค่อยเยอะนะฮะ ต้องบอกไว้เลยจุดลงไม่ค่อย
อืมต้องมาหาเอาใช่ไหม
อ่ะ เดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้แล้วกัน
<laughs>
เพราะว่าจุดลงไม่เยอะนะ เพราะว่าตรงที่ผมลงอยู่เนี่ย มัน มัน มันมีพื้นที่ลงอยู่แค่เท่าที่เห็นเนี่ยแหละ แค่สะพานแล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง
ใช่แต่มีที่จอดรถด้วยมีที่จอดรถด้วย
แต่จอดรถได้ แต่ว่าถ้าไปทางด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยก็คือ มันจะมีคันปูนสูงสักประมาณเมตร เมตรแปดสิบต้องมีนะ
อื
อื
ม
ม ยังไง โอ้โห นะต้นวัดโชว์หน้ากล้องนะฮะ มีตัวด้วยป่ะ
มีครับ
โอ้โห มีตัวด้วย จัด จัดมาให้นานาก็ดูหน่อย ก็
อะไรครับเนี่ย
หลิวลูกเกิดครับ โอ้โหออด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 นี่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 ออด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 
ออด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 แอดออดแอด ปลารับแขก
เออ
ก็โอเคก็โอเคนะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้ตัวไหมก่อน
ปลารับแขกครับ ครับผม อ่า
เข้าไปชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งดิ้งดองด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับแล้วก็จะมีคลิปใหม่ๆเด้งนะครับ ก็อาจจะต้องเสียงดังหน่อยนะเพราะติดถนน
แต่รถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอกแต่มีเสียงอยู่ฮะแล้วก็โอเคโอเคครับเดี๋ยวไปชมกันตกปลากันดีกว่า
โอเค
นะนะนะ
ไปแล้วมั้ง
กินอยู่ กดเอากดอยู่กดอยู่ โอ้โหกินขนาดนั้น
เห็นคันไหมล่ะ
เห็นดิ
ขยงตัวใหญ่จริง
โอ้ยอย่างอย่างอ้วนอย่างอ้วน ไปยื่นมาที่
แยงอีกแล้วครับผมนักเกมได้ทอดอีกแล้ว โอ้โห
มีตัวไหมฮะ
ดูครับผม
อืม มาอีกแล้ว
แหม นอกจากหน้าดินลูกเกิดหลิวลูกเกิดยังสปิวลูกเกิดอีกนะครับเนี่ย
<laughs> โอ้ยตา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 ยปลาใหม่นี้นะฮะปลาใหม่นี้ <laughs> นี่ กระแหอีกแล้ว อ่ะเก็บไปก่อนเก็บเป็นแต้มก่อนไว้นับแต้มก่อนนะ
ได้แลบได้แลบ
เออเผื่อได้ลาบเผื่อได้ลาบ นั่นแน่ ตกริมฝั่งเย็ดเค
ผมเอามาให้คุณแล้วเกรม
<laughs> หางแดง
หางแดง
<laughs> ลูกปลาชัดๆหลิวลูกปลานะฮะ วงการนี้ไม่ได้มา
ง่ายๆครับเข้าแล้วออกยากนะ
แหมเหมือนเดิมเลย
เฮ้ยไม่ใช
เอ้ย
่
อะไรวะ โอ้โห นี่ครับ นี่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 
อะไรครับ
ไอ้ไอ้นี่ขยง ขยงใบข้าว
ทอดทอดกรอบ
ได้ครับทอดกรอบได้ครับ
ทอดกรอบกระเทียมพริกไทย
อัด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  เราได้ขยงลายด้วยนี่หว่าใช่ไหม เนี่ยแหละถ้าที่โดนโดนกินอยู่ก็ไอตัวเนี้ยแหละเอาเอ็กเอาเอ็กเอาเอ็กนี่ครับผมขยงใบข้าวครับ เดี๋ยวรวมไว้ก่อน จะได้กินหรือเปล่า
อืม
จะได้กินหรือจะได้ปล่อย เรากินอยู่เรื่อยๆแหละ วัดไม่ติดเลย วัดไม่ทันมัน หมดแล้วมั้งเดี๋ยว
อะไรอะ ได้เหรอ
โอ้
ขยงไอ้ไม่ใช่
บอกวัดไม่บอกแล้ววัดไม่ค่อยทันวันนี่ไหมครับ มาเลยครับ นี่ หลิวลูกปลาครับผม
อะไรนะกระสือ
หลิวลูกปลา นะเอากันนะครับปลา
เอาไหม
เอาเอาอยู่ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวนะกลับเมื่อไหร่นะบอกผมนะ
นะเดินมาบอกแล้ว
นะ
ฮะ
นะ
รีบจัง
โอเคถ้าจะถ้าเดี๋ยวกลับเดี๋ยวจะได้ให้เลยเดี๋ยวไอ้นั่นอ่ะ
นะมีถุงไหม
เออน้ำมีถุงไหมนะน้าน้าหาถุงมาใส่ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดเผื่อผมยังตกได้อีกไงเผื่อยังไม่นั่น
เออ รีบเหรออย่าเพิ่งรีบดิ
เออ แต่ถ้าเกิดถ้าเกิดกลับก็เดี๋ยวเอาไปเลย
อ๋อ
เออเพราะว่าผมคงเอาไปไม่พอกินเลย ตอนแรกว่าจะเอาไปทำเมลาบกรอบกินอยู่ อ่ะครับผมเดี๋ยวนี่ก็เป็นปลาของเรานะฮะแต่จริงๆก็ยังไม่ได้เลิกตกดีนะฮะเผอิญ คิดว่าน่าจะไม่พอกินนะ <laughs> มีน้าแกมาทำงานแถวนี้พอดีฮะก็เดี๋ยวเอาปลาให้แกไปนะแต่แกไม่ขอออกกล้องนะโอเค
ใช่ครับผม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ผมแกะเชือกให้ก่อน เดี๋ยวให้น้าเอาไปเทเอา
อ๋อออกกล้องไม่ได้
เอากล้องเขิน <laughs> แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแกะเชือกก่อน
นี่มารอขึ้นรถเหรอ
อ่า
ใจสีฟ้าเนาะ
ใจเย็นวัยรุ่น
อะไรอ่ะ
<laughs> วัยรุ่นไวๆอยู่
เออ
อะไรวะไอ้นนท์ ปันไตร
ชื่ออะไรนะ ว่าเป็น
อ่ะครับผม
ใบตา
อ่าเอาเลย
โอ้
เอาเลยครับผมเอาเลยเอาเลยเทออกเลย
กินขนมว่า
โอ้เป็นติดเลขแล้ว
โอเคให้นาเข้าไปแล้วครับ
ถึงก็เบ็ดสั่นนะ
เบ็ดสั่นเลยอ่ะ
เฮ้ย
น่าโถออกแล้วมาอีกตัว
เอาอีกแล้ว
เดี๋ยว ทันด้วยเลยไม่ทันแล้ว เกี่ยวกลางบาลเลย ไปแล้วไปแล้ว
ไหน เดี๋ยวมีล็อตใหม่ไหม
เอาเนี่ย นี่ครับมาอีกหนึ่งครับแต่ว่าอ่าน้าที่เขามาทำงานแถวนี้ไปแล้วนะ น่าจะ ตัวนี้คงอ่าปล่อยเลยแล้วกันนะ เพราะว่าเราคงไม่ได้เก็บมาทั้งวันแล้วก็ เดี๋ยวปล่อยเลยตัวนี้เพราะว่าน้าแกกลับไปแล้ว
เก็บแล้วเหรอ
เก็บแล้ว
ทำไมอ่ะ
ฝนจะมาอีกแล้ว
อ๋อ โอเคถือว่าเมื่อกี้เราได้เยอะนะ
ก็
ก็ได้พอได้เนาะทั้งวันนี้
ก็จริงๆก็พอได้ลาบจานเล็กๆจานหนึ่งนะแต่ว่า
มีนะทำทำทางเขามาทำทางเขาแบบ
เออนะเป็น
ก็เลยเออให้เขาดีกว่า
เป็นคนงานคนงานทำทางฮะก็เลยถามดูว่า
เอาไหม
อ่าเอาปลาไหม
เขาเอา
เออเขาเอาก็เลยให้เขาไปนะฮะก็แต่เขาไม่ออกกล้องนะเขาไม่ขอออกกล้อง
เพราะว่าเขาเป็น โอเค
เออนั่นแหละ เออก็เลยให้เขาไปนะฮะแล้วก็เมื่อกี้ได้มาอีกตัวหนึ่ง ก็เลยเดี๋ยวกลับแล้วเพราะว่าเริ่มครึ้มมาอีกแล้วฮะ
ไม่ทัน ซื้อมาอีกแล้วอ่ะอันนี้น่าจะหนัก
<laughs> ก็เลยว่าเดี๋ยวจะกลับแล้วไม่ไหวแล้ว แล้วก็นี่ก็เท่าไหร่บ่ายสองครึ่งเนาะ
ไปสองครึ่งละ
นี่เรามาถึงหมายกี่โมงสิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมง
<laughs> ก็พอได้แต้มได้ตัวฮะ คือ
เป็นหมายใหม่ด้วย
เออเป็นหมายใหม่ด้วยแล้วก็บวกกับว่าก่อนหน้านี้
เราไม่เคยมาด้วย
เออก่อนหน้านี้ไปว่าจะพานะต้นไปอีกหมายหนึ่งนะฮะที่ว่าหมายที่ผมแนะนำฮะแต่ว่าก็ เอ่อมีนานาตกแล้วแล้วเราเราก็เลยไม่ได้เข้าเนอะ
พลาด แล้วก็น้ำเยอะด้วย
น้ำน้ำขึ้นเยอะ
ครับก็สวัสดีครับสวัสดีท่วมเลยพบกัน
น้ำใช้คำว่าขึ้นล้นตลิ่ง ที่เรา
กับจี ที Fishing Thailand
นั่งตกกันนะฮะผมก็เลยเลือกที่ว่า
สายตกแบบ
เอ่อไม่ตกดีกว่ามันเฉอะแฉะแล้ว
โง่
นะ
คือเราตั้งใจมาหลิวไง
เออใช่ตรงนั้นมันหลิวไม่ได้ ถ้าน้ำเยอะขนาดนั้นตรงนั้นมันหลิวไม่ได้อยู่แล้วอะเราก็เลย
เลยเราเราก็เลยมาหามองใหม่หลิวลูกเกิด
ตั้งใจมาหลิว หลิวสปิวหลิวสปิวใช้คำว่าหลิวสปิวอ่ะที่ตรงนี้ก็หลิวหลิวได้ไหมมัน
หลิว
ก็ไม่ได้นะน้ำลึกเนอะ
สปิวไม่ใช่
ต้องสปิวสปิวก็ไม่ได้ดีกว่าอย่าว่าหลิวเลย
หน้าดินดีกว่าเอาเป็นว่าหน้าดินเลย
<laughs> น้ำไหลแรงใหม่นี่น้ำไหลโคตรแรงเลย สรุปแล้วก็เนี่ยเนี่ย แล้วก็จับจีบเอานะของผมตกเป็นจับจีบเอาสรุปแล้วก็ เป็ดหนึ่งตัวแต่นี่เริ่มพันละ
ของผมไทคู รอบพันหนึ่งอ่ะ
เออของน้าต้นก็เหมือนกันก็ตกตอนแรกตกหน้าดิน คันหนึ่งด้วยนะสองคันแล้วก็มา มาตกก็เป็นเหมือนกันนะจับจีบจับจีบแล้วก็ตีโยนไปฮะเกี่ยวขนมปัง โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้ว เพราะว่ามาแล้ว มาแล้วต้องรีบเก็บแล้ว ก็ก็ถ้าชอบใจคลิปแบบนี้นะก็ฝากนะนะเพื่อนๆนะยังไง
กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งดิ้งดองเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย
อ่า ได้ครับผมจะได้
คอยดูนะฮะทริปหน้าเราจะพาไปไหน
ไว้เจอกัน
อ่า
ทริปหน้าครับผม
ครับผม
เจอกันทริปหน้าครับ บ๊ายบาย
ดูนะโอ้
พอดีกันเลย
เก็บปุ๊บ
เก็บเป็ดไป
ตกปั๊บเลย โอเคครับ เดินทางกลับบ้าน
บอกว่าไม่บอกแล้วมันไม่ใช่ทางมันนี่เลยครับ หลิวลูกปลาครับผม หลิวลูกปลา
ไม่เจอตำรวจ
ใช้ผ้าใช้ผ้าใช้ผ้าดีกว่า
ใช่ป่ะ